ป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ตอนแรกที่ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะ ปวดท้องจนถึงขั้นที่ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร แต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ไปตามที่คุณหมอแนะนำก็คือรักษาไปตามอาการ ก็รักษาไปตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอก็คือประมาณเดือนมีนาคมรักษาควบคู่กัน พอไปตรวจอัลตราซาวด์อีกครั้งตอนเดือนเนื้องอกที่เป็น4 เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะ ท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อย ก็ประจำเดือนก็คือเริ่มดีขึ้น อาการดีขึ้น จนปัจจุบันก็คือหายเป็นปกติเนื้องอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ